อย่าบอกนะว่านี่คือทางที่จะขึ้นไปต่อ แล้วอย่าบอกนะว่า ตรงนู้น หลังคาสีน้ำเงิน เดี๋ยวไปนอนพักเอาแรงก่อนดีกว่า ตอนนี้ประมาณ หลักสิบนะ แต่คนที่นี่คือ ใส่เสื้อ แขนยาวธรรมดา กูงงมาก กู ห่อ ห่อแล้วห่ออีกใส่ข้างใน ใส่ฮีทเทคข้างใน ฉันหนาว สั่งมาม่ามากินนะ อยากกินมาม่า ไม่ไหวแล้วอยากกินของร้อนๆ น้องบอกว่าเราจะต้องเดินเจ็ดโมงครึ่งนะคะพี่ เราบอกขอแปดโมงได้ไหมยังปวดขาอยู่เลย ไม่ได้ครับเพราะว่าฝนจะตก เราต้องรีบไป เพราะว่าสายๆเนี่ยฝนตกแน่ <laughs> กูยังปวดขาอยู่เลย <laughs> ช่วยด้วย อินเทอร์เน็ตที่นี่ก็มามาหายหายนะ มีให้ซื้อแต่ว่ามามาหายหายกลางคืนคือปิดไปเลย หลังทุ่มหนึ่งหลังทุ่มครึ่งคือไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วอะ ในห้องไม่มีที่ชาร์จแบตต้องเอา มาชาร์จตรงนี้ เขาน่าจะคิดตังค์แหละแต่ไม่รู้ว่าคิดกี่บาท อันนี้กินซัมยัง ซัมยังช่วยเราอบอุ่นขึ้น รสชาติที่คุ้นเคย นี่มันคือตัวตัวช่วยชีวิตสุภัสรา ที่ทำให้ไม่ปวดเข่านะ เพราะว่า อยากจะบอกว่าเมื่อวานบันไดแบบจนท้อ เมื่อวานไม่บันไดแบบท้อแล้วท้ออีก กรี๊ดแบบเดินไปกรี๊ดไป ทุกคนฉันได้เห็นรอยหางปลาที่มันแยกแล้ว เห็นตรงปลายมันแล้ว นิดนึงน่ะ กำลังจะออกเดินทาง แปดโมงเช้า เริ่มออกเดิน มีหมาไปส่งเราด้วย ถ้าไม่มีลูกหาบนี่คือ มาไม่ได้แน่นอน ยังไงต้องมีลูกหาบนะ ถึงจะไม่มีไกด์ก็ต้องมีลูกหาบ ร้อนแล้วทุกคน เฮ้ย มอมอมาเป็นกำลังใจให้เราเดิน แต่หมาเดินไปแล้ว หมาเดินไม่เห็นตูดแล้วอะ เฮ้ย วันนี้เดินสี่ชั่วโมงนะ สองชั่วโมงจาก rest camp ไป low camp แล้วก็อีกสองชั่วโมงจาก low camp ไป high camp โอ้ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย รู้รสชาติแล้วค่ะ นอกจากจะเดินแบบระวัง ตกไหล่เขาแล้วนะเนี่ย นี่ก็สำคัญคือขี้เนี่ยแหละ ต้องระวังขี้ด้วย เพราะว่า ขี้ใหญ่มาก ทางก็เล็กแถมขี้เต็มทางอีก เฮ้ย เขาไปแล้วนุ่น เขาไปแบบไม่รอเราแล้ว พี่สาวเดินเก่งมาก อย่าหาทำ คาริมาตี้ แล้วก็ อะไรอะ rest camp ใช่ไหม rest camp ตรงนี้ แล้วก็เดินมาแล้ว สู่หนทางเราต่อ เฮ้ย เฮ้ย low camp ของฉัน ขึ้นบันไดอีกแล้ว ทำไมมันมีแต่บันไดล่ะ หายใจเข้าลึกๆ น้องสู้กับตัวเอง สู้กับตัวเองไปค่ะ ไม่ได้สู้กับใครเลย โอ้ย โอ้ยดูดิ ขดอีกแล้ว มันจะทำตรงไปไม่ได้ มันต้องขดไปทางนี้อีกทำไมเนี่ย ไม่อยากจะร้องไห้ ไหนอะหมาอ้าหมามี หมามีทากอยู่ในปาก ไหนอะ เบอรี่เหรอ กินได้เหรอ อืม เศร้า เปรี้ยว สดชื่น ไม่มีแรงเดินต่อ เปรี้ยวมาก วันนี้เรามีเพื่อนเดินนะ เยอะเลยแหละ แต่เขาเดินเร็วมากเลยค่ะ เราไม่เหมือนเต่าเลย เขาเหมือนกระต่าย ถึงแคมป์แล้ว เป็น tea house สงสัยน้องจะอิ่ม อิ่มตัวทาก เพราะว่ากินไปแล้ว อิ่มแล้วก็นอน ดู ฉันจะรอดไหม <laughs> น้องเจอทากบุกอีกแล้ว ทากบุกน้อง มันเป็นกล้วย กล้วยจากไทยแลนด์ อร่อยดีนะ ห้าสิบบาท คิดถึงอาหารไทยแล้วว่า อยากกินส้มตำ <laughs> น้องเห็นบันไดไหม บันไดขากลับนะ ที่จะลงไป sitting คือลงอย่างเดียวเลย สี่ชั่วโมงน้องบอก ก็ลงไปข้างล่าง ลงไปแล้ว ทุกคน ในที่สุด เราก็มาถึง โลแคมป์ <laughs> ร้องไห้มาตลอดทางเลยอะ I'm crying ตอนนี้หายใจทางจมูกไม่ช่วยอะไรแล้วอะ ต้องหายใจทางปาก ถึงจะเพียงพอออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย ทางลงกลับ น้องจะไปสั่งมิลทีไว้ให้เรานะ เพราะว่า เรา ขาดน้ำตาลมากเลย ในที่สุดฉันก็เดินมาถึง โลแคมป์ ตอนนี้เวลาสิบโมงพอดีแบบเป๊ะมากอะ เจอกันใช่ไหม ไปปะ อ่านแผนแล้วท้อ ท้อใจมาก ที่เราเดินมาเมื่อกี้อ่ะ สองกิโล คือเกือบตาย แล้วเราจะเดินอีกสองกิโล เพื่อจะไปกินข้าวที่ บาเดนเดนดา บาเดนเดนดา สองกิโล ต้องไปถึงประมาณเที่ยง ซึ่งเราไม่น่าถึงเที่ยงแน่เลยอะ คือเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนเขา เดินยังไงก็ไม่สุดสักทีอ่ะ โอ๊ย ตายรายวัน หมาเดินเร็วมาก เราจะต้องไปกินข้าวตรงนู้น โอ้ย ฉันจะบ้าตาย หมอกมาเลย คนแดดออกแรงมากเลยอ่ะ มันมีหมอก แดดร้อนที่สุด เราจะไปให้ถึงตรงนู้นได้ไหมอ่ะ มันทำไมสูงจัง ไม่มีคำจะพูด นอกจากคำว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ไม่ถึงสักที เที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้ว โอ้ย น้องหลอกเรา น้องจะขึ้นไปตรงนู้น ขึ้นไปข้างบน ที่มีแต่หมอก โอ้ โดนน้องหลอกอีกแล้ว น้องหลอกให้ความหวัง แต่เราจะต้องขึ้นไปบนนู้น ตรงนู้นคือของจริง ร้องไห้เป็นพันรอบ ตอนนี้เที่ยงนะ จะได้กินข้าวไหม ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะมั้ง หรือสี่สิบห้านาที เพราะมันชันมากเลยอะ ชันแบบสุดๆ เห็นแล้วท้อ ท้อมาก จุดมุ่งหมายของเราคือข้างบนตรงนู้น ตรงนู้นเลย <laughs> อยากจะร้องไห้อีกรอบ น้องก็เปิดเพลงปลุกใจ ปลุกใจ ตอนนี้ใจไม่มีแล้ว ใจหายไปแล้ว <laughs> ที่เดินคือ ที่เดินอยู่คือไม่ใช่ฉันแล้ว เป็นใครก็ไม่รู้ โคตรสูงเลย คือเราแบบไม่เคยมาแบบเดินแบบสูงๆแบบนานๆขนาดเนี้ย ก็เลยรู้สึกแบบเหนื่อยมากเลยอะ โอ้ย ขอบคุณนะ ที่เปิดเพลงปลุกใจพี่
I won't let you go. 爱上你我已经没了救。 Burn my heart and save the 习惯每天陪在你左右。I won't let you go。心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save the soul.
โอ้ย ที่นี่มีฟรี Wi-Fi ด้วย ทุกคน มัน มันหายใจไม่ทั่วท้องอะ แล้วแบบใจเต้นแรงตลอดเวลา โห ฉันจะรอดไหมเนี่ย หูเริ่มอื้อแล้วอะ เหมือนหูอื้อแล้วก็เหมือนใจเต้นแรงอะ ไม่เห็นภูเขาสักลูกเลย ดูสิ ไม่มีสักอัน ของเรากินข้าวผัด ส่วนน้องกินนั่น ของน้องน่ากินอะ อะไรอะ
Just let me walk into your world, yeah, yeah.
想你五遍根本都不够。I won't let you go。爱上你我已经没了救。
อืม แค่เห็นหลังคาตรงนู้นก็ ละเหี่ยใจแล้วอะ ไม่รู้ว่าหลังคาตรงนู้นกับหลังคาตรงนู้นน่ะมันคือที่ใด เอ้ย แต่ฉันมีลางสังหรณ์ว่าจะได้ไปนอนอีหลังคาข้างบนน่ะ สีน้ำเงินน่ะ ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะ เฮ้ย เราจ่ายค่าข้าวผัดไปหกร้อยรูปีนะ ค่าสนุกเกอร์เขาไม่คิด <laughs> เล่นฟรี เล่นฟรีเป็นชั่วโมง เฮ้ย มันพร้อมหรือยังคะ แต่ว่ามันหนาวมากเลยนะ เพราะว่ามันมีแต่หมอก หมอก หมอกโอลี่ เดี๋ยวว่าจะไปใส่เสื้อแขนยาวก่อน มองอะไรไม่เห็นเลยมีแต่หมอก
I won't let you 心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save the soul. You're thinking too much, don't hesitate, don't slow it down, girl, I cannot wait. Stepping inside through the heavens gate, do whatever you want, my heart still won't break. You got many fans on your Instagram, they know who I am, they know
ตอนนี้ฝนตกนะ น้องไม่มีเสื้อกันฝน น้องก็เลยขอวิ่งขึ้นไปหลบฝนก่อน เฮ้ย น่ารักอะ เราเนี่ย น่ารักให้น้องหนีเราไปก่อน เฮ้ย ฝนก็ตกมองไม่เห็นอะไรเลย เหนื่อยก็เหนื่อยหนาวก็หนาว โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงหลังคาเขียวนะ แต่คาดว่าจะไปนอนหลังคาน้ำเงิน อ้า วัวมันลงไปได้ยังไงอะ ฮะ วัวมันลงไปได้ยังไง อ้า ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันพอดีไหม ไม่มองมองไม่เห็นอะไรเลยอะ High Camp อ๋อ High Camp โอ้ สรุปไม่ใช่สองอันที่เราดูนะ สองอันที่เราดูที่ตอนแรกอะ ไม่ใช่ มันคืออันนู้น อีกเขาหนึ่ง
期待这张让我心动不已的脸。当你出现在我的面前，心跳加速，好像快天。I won't let you go. Please just stay with me, my girl.
เราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนู้น
Wish that you would.
โอ้ย
Please just let
มันไกลกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ
I won't
ฉันจะไม่ไหว
you go.
ฉันป่วยแน่ทุกคน
Me, my girl.
น้องก็ไม่มีเสื้อกันฝนด้วย
Just let me walk into
วันนี้เก้ากิโลนะ
yeah.
เก้ากิโลที่หนาวแล้วก็ฝน
想你五遍根本都不够。I won't let you go.
ในที่สุด
我已经没了救。
เราก็ขึ้นมาได้
Burn my heart and save my soul. 习惯每天陪在你左右。I won't let you go。心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save my soul。想你五遍根本都不够。I won't let you go.
เหมือนหมดแรงวิญญาณออกจากร่าง สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จ High Camp น้องวิ่งมา ฉันก็นึกว่าเป็นอะไร จูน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 ก็อะไรวะ นางบอกว่า don't sleep นะ ห้ามนอนหลับเด็ดขาด เพราะว่า I want to Wi-Fi <laughs> นางบอกว่าไม่มีไฟตอนนี้ ไฟยังไม่จ่าย น่าจะประมาณห้าหกโมงเย็นถึงจะมี Wi-Fi อืมแล้วให้กูทำอะไรล่ะเนี่ยอืมนอนก็ไม่ให้นอน
一天想你五遍根本都不够。I won't let you 爱上你，我已经没了救。Burn my heart and save my soul。习惯每天陪在你左右。I won't let you 心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save the soul.
ไปเดินเล่นก็หนาว
Baby, you're thinking too much, don't hesitate, don't slow it down, girl, I cannot wait. Stepping inside through the heavens gate, do whatever you want, my heart still won't break. You got many fans on your Instagram, they know who I am, they know I'm your man. 你是黑上的烟火，
ทุกคน
情绪给淹没，这首歌来演说，告诉上帝要make it work it。穿过泡沫写出这段 verse，
กรีดออกมา มันออกมาแล้ว <laughs> รีบไปดูแล้ว ทุกคนดีใจมาก ทุกคนกำลังเดินไปที่จุดชมวิว เพื่อที่จะถ่ายรูป ทุกคนวิ่งแตกกันออกมา
I won't let you 爱上你，
ทุกคนดีใจสุดๆ
Burn my heart and save the soul。想你五遍根本都不够。I won't let you go。爱上你，我已经没了救。Burn my heart and save the soul。习惯每天陪在你左右。I won't let you 心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save the soul. My whole world，万一我们错过，我会变成泡沫。但你
อันนี้อนันปุรณะเซาแอนอะไรนะ
Insulin.
อินชลีมัชชะปุชาเล ว้าว ได้เห็นแล้ว
爱上你不可能逃避，爱上你是真容易。
划破这片天际，为你穿过暴风雨。我祈祷永会实现，快让你出现，期待这张让我心动不已的脸。当你出现在我的面前，心跳加速，好像快升天。I won't let you go,
สุดเลยอะ
stay with me, my girl. And I wish
ฉันทำได้ ฉันได้เห็นแบบใกล้ๆ แค่นี้ก็พอแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้ไปไม่ไหวเนี่ยก็คือ เท่านี้ก็พอแล้ว
Just let me walk into your world, yeah, yeah.
อยากจะร้องไห้จริงๆ
我已经
เมื่อกี้น้องมาบีบเรานะ ให้เราสั่งข้าว ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าอ๋อ thank you กินข้าวเสร็จแล้วนะ ทุ่มหนึ่ง ไฟมาพอดี แต่ว่าจะไม่ใช้ Wi-Fi นะ ถ้ามี Wi-Fi คงจะไม่ได้นอนแน่ คงเล่นมือถืออะ เพราะว่าถ่ายรูป วันนี้แบบถ่ายรูปตรง Fishtail เยอะมาก ก็เลยตัดปัญหาไม่เอาอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวจะไม่นอนนะ ก็เมื่อกี้น้องเขาก็มาบีบเราว่า คุณเดินช้า เราต้องออกตีสาม คุณไหวไหม โอ้ ไหว เฮ้ย ตีสามก็ตีสาม แล้วน้องก็บอกว่าอย่าเอาอะไรไปนะ เอาแค่กระเป๋าหนึ่งใบ water และก็ไลท์ ไฟฉาย แล้วก็แต่งตัวให้แบบหนาที่สุดที่คุณมีคุณใส่ไปเลย แล้วก็โอเค อยู่มา knock knock I นะ ถ้า I ไม่ตื่น นางก็หัวเราะ นางก็ว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะมาปลุกคุณ เฮ้ย ทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะขอนอนก่อน เพราะว่า จะต้องกินยา แก้แพ้แล้วก็พาราอีก วันนี้ตากฝนตากลมตอนถ่ายรูป คือลมแรงมาก ตากฝนทั้งวันอีก เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้ตีสามนะ